อีกที่หนึ่งเมื่อวานนี้ข่าวเที่ยงอมรินทร์คุณอารีรัตน์เนี่ยเรียนคุณผู้ชมไปแล้วนะครับอย่างนครศรีธรรมราชจำได้ใช่ไหมครับตอนแรกเขาก็มีการเหมือนกับรณรงค์ให้ออกมาฉีดวัคซีนกันให้ออกมาลงทะเบียนกันปรากฏเมื่อวานนี้ประกาศเลื่อนวันนี้เดี๋ยวพากลับไปอีกทีหนึ่งเพราะมันจะงงกว่าเดิมคุณผู้ชมครับเชื่อไหมฮะนครศรีธรรมราชที่โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยโรงพยาบาลเทศบาลเนี่ย เขาประกาศเลื่อนไปเลื่อนมาวันเดียวสามรอบฮะสามรอบเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเดี๋ยวไล่แบบนี้คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักจริงๆเริ่มต้นอ่ะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะ ไปที่โรงพยาบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราชหลายคนลงทะเบียนเอาไว้อ่ะดิฉันจะมารับวัคซีนวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เก้าเนี่ยตามที่เขารณรงค์เลยมีกำหนดหมุดหมายนัดชัดเจนและ
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานที่มันเป็นกระแสขึ้นมาคือโรงพยาบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมีการประกาศเลื่อนรอบแรกตั้งแต่เช้าข่าวเที่ยงเราก็มีการรายงานไปบอกว่าเนี่ยถ้าคนที่มาฉีดตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนนะเลื่อนก่อนนะวัคซีนไม่พอจำได้ใช่ไหมฮะ
ครับอืม
วัคซีนไม่พออันนั้นจบไปแต่เช้านะครับหลังจากนั้นคุณผู้ชมเชื่อไหมวันเดียวกันสิบโมง โรงพยาบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราชแจ้งอีกรอบหนึ่งผ่านเพจบอกว่าอ๋อเอ่อคนที่ นัดฉีดวัคซีนวันที่สิบมิถุนายนน่ะที่ประกาศไปเมื่อเช้าอ่ะว่าเลื่อนอ่ะมาฉีดเหมือนเดิมนะ
อ้าว
มาฉีดเหมือนเดิมนะนี่คือประกาศฉบับที่สอง
ค่ะ
ชาวบ้านก็เอ้าข่าวดีไม่เป็นไรอาจจะงงนิดหน่อยแต่เราได้ฉีดเหมือนเดิมปรากฏว่าวันเดียวกันหกโมงเย็น
เออ ค่ะ
นี่ฉบับที่สาม โรงพยาบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราชประกาศอีกรอบหนึ่งบอกว่าอ๋อเจ็ดถึงเก้าเนี่ยฉีดได้เหมือนเดิมแต่สิบมิถุนายนเป็นต้นไปอ่ะ ฉีดไม่ได้นะเลื่อนไปก่อน
ก็คือโอ้ กลับไปเป็นคำสั่งเหมือนเดิม ก็คือว่าฉีดได้ สาม วันแรกถูกไหม?
อืม
อ่าอ้าวแล้วทางคุณอนุทินคุณอนุทินบอกว่าเฮ้ย
สามรอบ ครับ
คุณยังไงต้องได้ฉีดอ่ะก็คำสั่งของปลัดกระทรวงบอกว่าทุกคนต้องได้ฉีด
อืม ครับ
อืม
ห้ามเลื่อนเอาแล้วเอาไงฮะ
ก็เลื่อนแล้วครับ
อ๋อเลื่อนสามรอบ
เลื่อนสามรอบ
เออ
อืม
รอบแรกบอกเลื่อนนะสิบไม่ได้
ค่ะ
รอบสองสิบโมงบอกสิบได้แล้วปกติเลยรอบสามหกโมงเย็นสิบไม่ได้แล้วจ้าคุณผู้ชมครับชาวบ้านบอกฉันโอ้โหงุนงงชงนสนเท่มากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอคำชี้แจงหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรงพยาบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราชไปดูผู้ว่าเลยครับท่านผู้ว่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโดยล่าสุดวันนี้คุณไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านบอกว่าฟังผมดีๆเรื่องมันเป็นอย่างนี้
เออ
อันนี้ต้องสะท้อนไปถึงด้านบนอีกนะฮะ คุณผู้ชมครับนครศรีธรรมราชโดยโรงพยาบาลเนี้ย เขามีการลงทะเบียนอันนี้คือประชาชนนะฮะเฉพาะกลุ่มผู้สูงวัยกับกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยงเรื้อรัง กลุ่มเนี้ยสองกลุ่มลงทะเบียนไปคือ ห้าหมื่นหกพัน ราย จำตัวเลขนะครับ ห้าหมื่นหกพัน สรุปว่ารอบนี้ที่รัฐบาลกับสบคประกาศโครมโครมโครมบอกรณรงค์ไปรับวัคซีนไปฉีดวัคซีนกันตั้งแต่วันจันทร์น่ะจำได้ใช่ไหมฮะ ทางนครศรีธรรมราชได้วัคซีนที่จัดสรรมาคือครึ่งเดียวครับ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดส เมื่อกี้ลงทะเบียนไปเท่าไหร่นะ ห้าหมื่นหก
ห้าหมื่น
ค่ะ
พัน ได้ สองหมื่นแปดพัน นิดๆเพราะฉะนั้นจะให้ทำยังไงก็ในรอบแรกเราได้รับจัดสรรวัคซีนมาเนี่ยยังได้ไม่ถึงครึ่งเลยเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะขอชี้แจงแบบนี้ว่าพอเราได้ไม่ครบทุกอย่างก็ต้องถูกเลื่อนออกไปกำหนดนัดรับวัคซีนอีกทีของจังหวัดนครศรีธรรมราชคือนู่นฮะยี่สิบมิถุนายนเดี๋ยวยังไงตั้งแต่คนที่ลงทะเบียนไว้มีนัดอะสิบมิถุนายนเลื่อนไปก่อนแล้วกันขอให้ทำความเข้าใจและขออภัยมาณที่นี้ฟังเสียงทางฝั่งของผู้ว่าสักนิดหนึ่งนะฮะผู้ว่าไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อืม
วันนี้วัคซีนที่เรารับรับแจ้งของเดือนมิถุนายนเนี่ย ขณะนี้วัคซีนมาที่เราเนี่ย สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดสนะครับ แต่ว่าคนที่จองฉีดวัคซีนเราไว้เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย ห้าหมื่นหกพัน กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจำนวนวัคซีนที่มากับคนที่จองเนี่ยครับแค่ครึ่งหนึ่ง
อ่ะก็มีปัญหาแหละครับแต่ว่าทีเนี้ยคือเราในฐานะประชาชนอยากให้ทางทางเบื้องบนเนาะคนที่ดูแลเรื่องนี้หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานให้มันมีความชัดเจนตรงไปตรงมาดีกว่าดีกว่าบอกว่าได้แน่นอนแต่สุดท้ายประชาชนไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็พอเปลี่ยนแปลงข้อมูลกลับไปกลับมาภายในเวลาอันรวดเร็วบางทีประชาชนอาจจะตามข่าวสารได้ไม่ทันได้ไม่ครบถ้วน
ลองคิด ลองคิดภาพกลุ่มผู้สูงวัยอ่ะคุณป้าสักแปดสิบเขาจะมานั่งไถ
เออ
เฟซบุ๊ก ดูประกาศโรงพยาบาลไหม
ค่ะ
เออแล้วต้องต้องดูเกือบทุกชั่วโมงเลยไหม
ทุกชั่วโมง
อืม
เออ
โอ้ย
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.